สวัสดีครับผม พามาอัปเดตหลังจากที่ว่างัวเป็นโรคลัมปีสกินนะครับ ไอตัวเทิกน้อยตัวนี้นี่ มือสองมือว่างหันนี่มีอาการหนักนะครับ แล้วก็ได้ให้น้ำเกลือแล้ว ก็ส่งมีอาการดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ให้ยา ฉีดยานะครับผม หลัง ตอนที่เป็นนะครับไอ แบบเป็นหนักแล้วก็มีขาอ่อนอาการขาอ่อนอาการ น้ำตาไหลเป็นไข้ แล้วก็ ไอ อุณหภูมิ ส่งเป็นชิ่งร้อนๆนะครับ ค่ำเบิง มาที่นี่ก็เลยแบบ ได้ให้ยา แล้วก็ให้น้ำเกลือนะครับให้หมอไม่ให้น้ำเกลือก็ส่งดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ อาการ ก็ยังทรงตัวแล้วก็ คิดว่าน่าจะหายอยู่นะครับผมแต่ว่าก็ ต้อง ให้สัตวแพทย์หรือว่าให้สัตวบาลออกมาเบิ่งอยู่ เป็นระยะระยะนะครับผม ตอนนี้ก็ตุ่มก็ ขึ้นเต็มโตเลยนะครับ แต่ว่าก็ส่งดีก็ไอ้2-3 มื้อว่างหันนะครับ 2-3 มื้อว่างหันก็ส่งอาการหนักอยู่นะครับ ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับเนี่ย สำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับไอ้อาการงัวใหญ่เนี่ย บางตัวเนี่ย สิมีอาการแบบ ไอ้ คือยังต่อมน้ำเหลืองมันไอ้อยู่ไอ้ตรงต่างมันนะครับเป็นบวมๆนะครับพี่น้อง แต่ว่าสำหรับงัวน้อยนี่อาการที่เห็นได้ชัดนี่ก็คือ อาการที่เห็นได้ชัดก็คือน้ำตาไหลแล้วก็ มีตุ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือว่าเป็นบวม หน้าบวมเป็นตุ่มขึ้น หน้าบวมไปเลยนะครับแต่ว่าก็ทรงแข็งแรงดีอยู่นะครับนี่ ตัวนี้ ตัวนี้ไอ้ บ่เป็นหยังครับ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งนะครับตัวน้อยนะครับ ลักษณะก็คือ ไอ้ หน้าอยู่ตรงไอ้ ตรงโคนหูนะครับ ตรงกกหูนะเป็นบวมๆลักษณะเป็นต่อมน้ำเหลืองอักเสบแล้วครับเมืองส่งทางในเนี่ย แล้วก็ตุ่มขึ้นคือกันนะครับกับตัวที่ว่า เป็นหลายๆนะครับ ลักษณะ ตุ่มเป็นบวมๆเลยครับอยู่ข้างกกหูนะครับกกหูของเขา แต่ว่าตัวนี้ก็ยังอาการยังทรงตัวยังแบบแข็งแรงดีอยู่นะครับ แต่ว่าก็กรอกยา ประจำนะครับมือเป็นมือนะครับตอนนี้นะครับพี่น้อง แต่ว่าสำหรับงัวใหญ่ที่เป็นนะตอนนี้นะมันสิเป็นแบบ เป็นบวมๆอยู่ตรงต่างนะครับแต่ว่าตุ่มแห่งบ่ขึ้นนะครับสำหรับอยู่คอกนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับงัวน้อยเนี่ยสิมีอาการเป็นตุ่มมีอยู่2ตัวเป็นตุ่มแต่ว่าแห่งแผลบ่ทันได้แตกนะครับ แล้วก็ทางคอกอยู่นี่ก็ให้ยาพวกยา ไอ้ปฏิชีวนะยาเพนิซิลลินนะครับกรอก ยาพาราเนี่ยยาลดไข้นะครับ ยาแก้อักเสบนะครับที่ใส่กรอกสำหรับงัวน้อยนะครับแต่ว่างัวใหญ่ก็ใช้วิธีการฉีดเอา งัวใหญ่ไอ้ เขามีภูมิคุ้มกันหลายกว่างัวน้อยนะครับก็เลยแสดงอาการบ่หลายส่วนมากสิเป็นลงที่ต่าง ไอ้มีต่างบวมนิดๆหน่อยๆนะครับอาการนอกนั้นก็กินยาได้ปกตินะครับพี่น้อง แต่ว่าอาการงัวน้อยอยากเป็นหนักๆอยู่ก็มีตัวหนึ่งตัวที่ ไอ้ ได้พาไปเบิ่งเที่ยแรกนะครับตัวผู้นะครับ สิอาการหลายกว่าหมู่แต่ว่าตอนนี้ก็ทรงตัวแล้วครับ ก็ ปกติก็เริ่มสิปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับที่ว่าหายแล้ว ที่ว่าแผลจับเกล็ดแล้วนะครับ เขาสิมีอาการแบบว่าคันเฮาเอามือไปสัมผัสจังซี้ไปสัมผัสนำผิวหนังนำตัวเขาเนี่ยเขาสิสะดุ้งเจ็บนะครับ เนื่องจากต่อมน้ำเหลืองมันอักเสบอยู่ทางในแหละครับพี่น้อง อันนี้คือตัวที่ว่าหายแล้วนะครับ หายแล้วก็สบายเลยครับนี่แผลยุบแล้วครับ นี่ ตัวนี้เรียบร้อยครับหายเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องแผลจับเกล็ด แล้วก็ สะเก็ดแผลออกแล้วนะครับนี่ครับ หันมาเนี่ย นะ อันนี้นี่ครับพี่น้องจับเกล็ดเรียบร้อยแล้วเราสามารถที่จับเขาได้แล้วนะครับนี่ แต่ว่าคันโตที่ว่าเป็นหนักๆนี่เขาบ่ให้เราจับแผลเลยครับ เขาแบบคันเราบายจังซี่นี่เขาเจ็บ แผลของเขาเขาสิพยายามบ่ให้เราบาย แต่ไอ้มื้อวานนี่งัวตัวนั้นเนี่ยเอา กินนมแม่แล้วก็แม่เลีย บ่ยอมให้แม่เลียเลยนะครับพี่น้องเนื่องจากของเขาเจ็บผิวของเขานั่นเองนะครับที่ทางในน่าจะเป็นตุ่มน้ำเหลืองที่อักเสบนะครับ เนื่องจากโรคลัมปีสกินนี่แหละครับ อันนี้คืออาการที่ว่า คร่าวๆนะครับที่เป็นหนักๆตัวนี้ก็คือหายแล้วนะครับพี่น้อง รอดแล้วครับตัวนี้ครับแต่ว่าตัวนั้นก็ ยังอาการทรงตัวก็ต้อง ป้อนยากันไปนะครับ ป้อนยากันไปเรื่อยๆมื้อเว้นมื้อไปนะครับแล้วแต่อาการ แล้วก็มีสัตวแพทย์ ก็ออกมา ไอ้เบิ่งให้อยู่เรื่อยๆอยู่นะครับฉีดยา ฉีดอิหยังนะครับ อาการเริ่มแรก ของงัวลักษณะที่จะเป็นเนี่ยน้ำตาไหลนำล่ะครับ แข้งขาอ่อนไปเลยนะครับพี่น้อง ก็มีไอ้เป็นหลายๆก็มีขนล้นนำนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสิมา อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงว่า ให้อาการดีกว่านี้ขึ้นเราสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ตัวนี้ก็มีหนักๆก็คือให้น้ำเกลือได้ให้น้ำเกลือแล้วก็ อาการดีขึ้นนะครับหลังจาก หายเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งซื่อๆดอกครับว่า หลังจากที่เป็นโรคลัมปีสกินแล้วคันเฮารักษา ได้รวดเร็ว ก็สามารถสิหายได้ครับผมแต่ว่าก็ต้องใช้ตัวใดที่เป็นหลายๆก็ต้องอาศัยเวลาจักหน่อยนะครับผม ก็ รักษากันไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ